พี่น้องเอ้ยมากินเด้อค่ะมะม่วงใหญ่ มะม่วงใหญ่นะจ๊ะ พี่น้องพี่น้องแซ่บๆ นี่เห็นไหม ใหญ่มาก แซ่บไหม หวาน
มันอมเปรี้ยวเลย มันเลย
อะไรไม่ได้ก็ไม่ยอม
คิดเผ็ดมือดิ มักเผ็ดมักส้ม ให้บางในตู้เขากับมีนี่อย่าง ครับ
ใหญ่กว่าหนาเบลอเลยนะจ๊ะ
ที่เบิ่งยัง ที่เบิ่งยัง
มันมีตรงที่เจอมากเขาได้พูดไปหามัน มือลูกมันได้เลย
นี่ก็จาน
อาหาร ยังไม่กินเหรอ
บักโม่เอ้ย บักฮุง
มันคือบักฮุงเนาะ หน่วยใหญ่ครับ นะ แซ่บเนาะ เว้ยรสชาตินี้อร่อยมากเลยอ่ะ กำลังเคยเพาะ
อะไรเคยเขา
เขาเอิ้นมะม่วงไงมะม่วงสามรสนี่เนี่ย มะม่วงสามรสเขาอ่านแล้ว
คือเขียวสวยเว้ย
เนาะ
อร่อยถูก
เอากิน
แซ่บ
ข่อยคือมืดในตาข่อยเลือดจังไดฮะ มืด
ช้าอดหมดนะจ๊ะ
มืดเลือดจังไดข่อยก็รู้สึกมืดมืด
มันที่กูหนีเลยนะ
แซ่บกำลังกินเลยพี่น้อง
อิหยังก็เฮ้ย หิมแล้วหลายมือแล้วประมาณนี้ เอาไว้หลายมือมันก็กินก็ คนสะอาดถึงแล้วกันนะมัน
สมตาหวาน
หลายมือจะ
แซ่บตา สมตาหวานนะ
หวานหลับตา
บานละป้า พี่เกตบานละป้า พี่เกตค่ะ
แซ่บมาซื้อมาหน่อยเดียวหนึ่งโอ้ยเสียดายเด้ กลับไปบอกไปไงจอดหันนะ
บานละป้า
ใหญ่ท่าหน้าคุณไหมอะ ใหญ่ไหมอะ
หนักด้วย
More than 1 kilo ชัด
Was du gekauft?
In super cheap 1 กิโล 65อันนี้67 บาท ใหญ่มาก เลยอ่ะ
Damit?
Eat.
Papayasalat.
Nein so is it.
So, na dann ist das. Ich esse Nachtisch. Willst du?
บะหมูม่วง ใหญ่กว่าหนาบ่เลยเด้อจ้ะ ค่ะ ใหญ่คักใหญ่เนี่ยเพียป้านบักฮุง มะม่วงอะไรใหญ่ขนาดนี้ มะม่วง อะไรนะ มะม่วงสามรสนะจ๊ะเขียวเสวยสามรสวาซาน
Put ที่ไหน
อะไรพี่เจ้าคลีน
Ja, du, I can put away.
กินยาทิชชู่ไปจ้ะ นี่
อืม อร่อยอร่อย Da ist noch eins.
นี่ตั้งกันเก็บกัน
Genug?
ใส่น้อง พี่น้อง มัน ที่ปอกมันไม่มีนะคะ อนาถามากเลยนะ ว่ามีที่ปอกพี่น้องมีสองคมว่ามี เดี๋ยว Boonlert ขอปอกก่อนนะจ๊ะพี่น้องเนาะ อะไรจ๊ะ
I look what you do.
ดูกินกาแฟเหรอ
กินกาแฟกินกาแฟ evening ก็ได้
กินกับอะไรอ่ะ
กิน Kuchen
ฮะ
เค้ก banana cake
ไหน เนี่ย
อืม
ที่เยอรมันก็ได้กินนะแต่มาที่นี่ก็ยังกินอยู่เนาะทำไมไม่กินแปลกๆมั่ง จะทุ่มหนึ่งแล้วยังกินกาแฟอีก มันปอกยากพี่น้องเอ้ย หน่วยมันใหญ่มันบ่มีเอ้ยมีสองคม หน่วยใหญ่อย่างแรง กินคนเดียวก็ไม่หมดนะเนี่ย เดี๋ยว Boonlert จะทำแบบนี้นะ บาดมือซะละ โอ้ย มีดใหญ่ๆก็ไม่มีมีอยู่ที่ครัวนู่น พี่น้องนี่ ชิมก่อนนะจ๊ะ อร่อย อร่อยมาก เปรี้ยวหวาน วาซาน แม่นบ่ แซ่บ กินไม่หมดนะคะ คนเดียว กินหมดก็ต่อเมื่อสามเวลานู้นนะคะ พี่น้อง ป้าดเบรสิไปกินเบิดเนาะใหญ่ป้านนี่ เนี่ย ป้าด ใครจะไปกินหมดเนี่ย ใหญ่